นายศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุ สส.อุตรดิตถ์และหัวหน้าพรรคเพื่อชาติกล่าวเพิ่มเติมถึงกรณีที่ระบุว่าขอฝากพรรคฝ่ายค้านว่าอยากให้พรรคฝ่ายค้านสำเนียก ทำหน้าที่ค้านเพื่อประชาชนจริงๆเพราะที่ตนรับไม่ได้คือมีพรรคฝ่ายค้านบางพรรค บอกจะล้มตู่แต่จะเอาป้อมกลายเป็นล้มตู่ชูป้อมตนรับไม่ได้ตนฝากฝ่ายค้านที่จะคิดล้มตู่แล้วชูป้อมฟังเสียงประชาชนด้วยในเวทีพรรคร่วมฝ่ายค้านจัดโครงการผู้นำฝ่ายค้านพบประชาชนที่จังหวัดนครราชสีมาว่าสื่อมวลชนน่าจะรู้ดีว่าเป็นพรรคการเมืองใด อีกทั้งตนก็เพียงติดตามจากข่าวคนเชื่อมคือร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสสพะเยาและเลขาธิการพรรคเศรษฐกิจไทยที่ไม่โจมตีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีส่วนที่นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วสสน่านและหัวหน้าพรรคเพื่อไทยพูดบนเวทีก็เป็นการพูดแบบรักษาน้ำใจพลเอกประวิตรถ้าตนอยู่พรรคเดิมตนไม่เคยอภิปรายพลเอกประวิตรได้เลยเมื่อออกมาพรรคอยู่พรรคเพื่อชาติถึงจะอภิปรายได้ตนพูดได้เท่านี้ให้ท่านลองไปปฏิปต่อทั้งนี้ยืนยันมีหลักฐานเรื่องล้มตู่ชูป้อมมีหลักฐานจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในการอภิปรายครั้งที่ผ่านมาเพราะการดิวลับดิวลึก เดี๋ยวถึงเวลาจะเปิดหลักฐานเหล่านี้ให้รับทราบอีกครั้งแน่นอนทั้งนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายศรัณย์วุฒิเคยถูกพรรคเพื่อไทยขับพ้นพรรคก่อนย้ายไปอยู่พรรคเพื่อชาติพร้อมยอมรับว่ามีปัญหากับปีศาจในห้องแอร์ของพรรคเพื่อไทยในการพยายามขัดขวางไม่ให้ตนได้อภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล